สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม สวัสดีทุกคนช่วยเหลืออาชญากรรม ก็วันนี้เดี๋ยวทุ่มครึ่งเราเจอกันนะครับ ช่วงเช้านี้เป็นช่วงที่ ผมกำลังเดินทางไปที่สภ.พระประแดงเนื่องจาก จักรีเนี่ยกำลังเดินทางมาพบพนักงานสอบสวน นะ ที่สภ.พระประแดงเพื่อ ตำรวจจะนำตัวไปที่พนักงานอัยการ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ นะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชน ขอให้ช่วยกัน สร้างเพจอันนี้ขึ้นมาใหม่เนื่องจากว่า เพจเดิมนะครับ เรา ถูกอำนาจมืด ของรัฐ นะครับ ทำการปิดนะครับ เพจหลักล้าน เป็นเพจที่เราค่อนข้างที่จะเสียดายแล้วก็ เสียใจเป็นอย่างมากที่ ที่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอำนาจมืดของอำนาจรัฐเนี่ย จะปิดเพจเราทำไม ทั้งๆที่เป็นเพจที่ช่วยเหลือประชาชนคนยากจน นะ มีนายอาคมเนี่ยนะซึ่งเป็น ผู้อาวุโสของวงการนักกฎหมาย นะหรืออีบุหลันนะ ขยะข้างถนนนะครับ บอกว่าเราปิดเพจเราเองเนี่ยผมถามว่า เพจหลักล้านมันสร้างกันง่ายๆเลย นะครับ มันไม่ใช่สร้างกันง่ายๆเพจหลักล้าน ผมใช้เวลาเก้าปีในการสร้างเพจ ชมรมช่วยเหลือกรรมขึ้นมานะครับ กว่าจะสร้างขึ้นมาได้เนี่ย จนมีแฟนเพจนับล้านคนเนี่ย ใช้เวลาถึงเก้าปี วันนี้เราเปิดเพจใหม่เนี่ย เราต้องมาเริ่มเริ่มสตาร์ทที่หลักพัน นะครับ ดังนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ที่ยากนะครับแล้วก็ เสียความรู้สึกอย่างมากในการกระทำของอำนาจมืดอำนาจรัฐ ที่ สั่งปิดเพจเราเพราะว่า กลัวเพจชมรมอาชญากรรมซึ่งเป็นเพจที่ ไม่เกรงกลัวอิทธิพลต่อผู้ใดแล้วก็เป็นเพจที่ แม้กระทั่งเจ้าที่รัฐก็ กลัวนะครับ การที่เราปิดเพจ นะ ชั่วคราวไว้เนี่ยเพราะเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอยู่แล้ว นะครับ เราจึงระมัดระวังพอเปิดเปิดได้วันเดียว ก็ถูกสั่งปิดนะ ดังนั้นเนี่ย ต่อไปเราก็คงจะใช้ มาตรการเชิงรุกกับ อำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรมหนักขึ้น นะครับ วันนี้ผมนั่งแท็กซี่มานะ ผมไม่ได้ขับรถเองนะครับ ก็มาคดีที่ ศาลตลิ่งชันก็เพิ่งเสร็จนะครับ ก็นัดพร้อมก็ไปสืบพยานกันเดือนมิถุนา เนื่องจากวันนี้มีคดีสองคดีพร้อมกัน อีกคดีหนึ่งก็ฟ้องเรามา ที่ราชดา นะครับวันเดียววันเดียวกันฟ้องมาสองคดี ที่ราชดาคดีหนึ่งเก้าโมงที่ตลิ่งชันเก้าโมงนะ ดังนั้นเนี่ย ทางคดีราชดาก็ให้ เสมียนคดีไป ไปเลื่อนเนื่องจากมันตรงกัน ส่วนทางตลิ่งชันนี่ก็ นัดกำหนดสืบพยานกันวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับมิถุนายน นะ ดังนั้นก็ คืนนี้ทุ่มครึ่งมาพบกัน นะครับ และเดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่า มันเป็นอะไรเกิดขึ้นยังไงแต่ละคดี แต่อย่างน้อยสุดวันนี้ก็ เรื่องคดีชมพู่เนี่ย ม็อบ ได้ไปที่บ้านกกอก ความจริงต่างๆก็เริ่มปรากฏมากขึ้น นะคืนนี้เดี๋ยวจะคุยให้ฟัง นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปรอจักรีที่สภ.พระประแดง เมื่อเขาอยากให้เราเลี้ยงข้าว นะ เราก็จะไปเลี้ยงข้าว ในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้าน นะ ก็เดี๋ยวพบกันคืนนี้ทุ่มครึ่งนะ อันนี้เป็นการทดลองก่อน เพื่อให้รู้ว่าเพจนี้คือเพจของอัจฉริยะ เป็นเพจ วี สอง นะ ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ก็ฝากพี่น้องประชาชนช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันแชร์เพื่อให้คนที่ยากจน ได้มีโอกาสเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม นะ ในการติดต่อเราทาง Facebook อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ เนื่องจากเราเกรงว่า Facebook นี่จะปลิวอีก ก็จึงทำ YouTube ขึ้นมาด้วย ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะ ที่จะไม่ให้แฟนเพจเนี่ย เป็นกังวลเราก็จะทำทั้งทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ขึ้นมา เพื่อให้สามารถสื่อสารหรือติดต่อเราได้ นะครับ นะก็ฝากเพจ เอฟ ซี นะครับ อัจฉริยะหรือเซฟอัจฉริยะ หรือเพจของแม่น้องชมพู่นะ ก็ช่วยกันเผยแพร่แล้วก็พี่น้องประชาชน คนไทยทั่วประเทศ ก็ช่วยกันเผยแพร่นะครับ Facebook ของชมรมกรรม ให้กลับมานะ มีแฟนคลับจำนวนมากเหมือนเดิม หนึ่งล้านคนขึ้นไปเนี่ยใช้เวลาเก้าปี นะในการสร้างเพจ จน คนชั่ว เกรงกลัวต่อ เพจจำนวนไม่กรรม นะ วันนี้ สิ่งที่เราต้องสู้ เราก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า เราไม่กลัวมึงนะ ก็สู้กันไปนะ แล้วคืนนี้พบกันนะครับทุ่มครึ่ง เดี๋ยวผมไปรอจักรีที่สภ.พระประแดงก่อน นะ เพราะว่าเรากำลังเดินทางมา เพื่อจะไปพบพนักงานอัยการ เดี๋ยวเจอกันนะครับ